ส่วนทางทีมเยือนนะครับคอนซาโดเลซัปโปโร
บอลกลับไปเซตที่ซูกิโนะ ลูกนี้ มีโอกาสได้ตัดเข้ามาลูกนี้ไปเข้ามือของซูเกโนะลูกเปิดเข้ามาของเจอร์แมนครับ
โอ้โหได้ทักทาย
ฟอร์มดีมากๆครับซูเกโนะเซเกกุชิส่งสัญญาณให้เพื่อนร่วมทีมเปิดเข้ามาหน้าประตูตรงนี้ยังไม่ผ่านทางด้านของดักลาสยิงยัดเข้าไปก็ไม่ตรงกรอบ ซูเกโนะ ดูครับซูเกโนะเปิดบอลขึ้นทางด้านกราบซ้ายฟรีคิกของเซนได เปิดเข้าไปแล้วครับทางด้านของเซเกกุชิแล้วได้มงลูกนี้บอลข้ามคานออกไป
ชุนนากาซาวะนะครับที่ได้ขึ้นโขกลูกนี้นะครับ มันโหด
ขวาสุดแล้วเปิดเข้าไปในกรอบเขตโทษได้มงลูกนี้
เนี่ยแหละครับ แล้วก็เปิดเข้าไปรู้
มิยาสวะกลับไปให้ มิยาสวะกัปตันทีมของซัปโปโรครับซูเกโนะ การเล่นครับซูเกโนะ ถึงฟุกิโดนบีบครับดูครับซูเกโนะ แก้ไข 2-3 ช็อตนิสุกะ เข้าซ้ายเปิดเข้าไปในกรอบเขตโทษเข้ามือของซูเกโนะครับขวาเลียวเจแมนจับด้วยซ้ายตรงนี้มีโอกาสได้ยิง1-0ครับเวลกาตาเซนไดได้
กำกึ่งกันแต่ว่าผู้ตัดสินก็ปล่อยต่อแล้วโอ้โหแปล
เองก็ต้องบอกว่าลูกนี้หลอกสลบเลยครับเพราะว่ามี2คนเนี่ยรอยิงประตูอยู่นำในนาที23นะครับครึ่งทางของครึ่งเวลาแรกนะครับก็ต้องมาสู้กันต่อครับในช่วงเวลาที่เหลืออยู่ครับ
ครับ
เกมรับของซัปโปโรเนี่ยให้ขยายออกมาอีกแล้วครับเรียวเชอร์แมน <laughs> ลูกนี้มงออกหลัง อาชิ เปิดเข้าไปลูกนี้ผู้สินพยายามที่จะ ผู้ในการเกี่ยวกับอะคาเดมี่ของสโมสรอยู่นะครับอีกคนนึงก็เป็น เซกิกุชิเปิดเข้ามาอีกครั้งหนึ่งมาเข้ามือซูเกโนะ การทำงานในห้อง control ของผู้ตัดสินนะครับ บอลยาวของซูเกโนะเข้าซ้ายแล้วเปิดเข้ามาไปเข้ามือของซูเกโนะครับ
ของเซนไดยังอันตรายทุกช็อตนะครับ
ดึงบอล แต่ต้องไม่พลาดนะครับคือเขาเรียกแบบนี้นะถ้าข้ามยาวเลยแล้วพลาดไปนี่โดนฉกเหมือนกันนะครับขึ้นมาตรงนี้สับเข้าซ้ายแล้วยิงลูกนี้ติดเซฟของทางด้านของซูเกโนะนะครับ
นี่ครับ ล็อกมาเข้าซ้ายแล้วปั่นเลยครับโอ้โหซูเกโนะยังไวนะครับ
เปิดของเซเกกุจิเปิดเข้ามาลูกนี้ ออกมาคว้าติดมือเลยครับซูเกโนะ เร่งนะครับซูเกโนะ แม่งของเวลกาตาเซนไดซ้ายลองซัดลูกนี้โอ้โหติดเซฟของซูเกโนะอีกแล้วนะครับ
เดี๋ยวเชอร์แมนโอ้โหจะเสียบมุมอยู่แล้ว ผู้ตัดสินยังให้โอกาสอยู่นะครับกับลูกเตะมุม
เจ้าเก่าเลยครับเซกิกุชิเปิดเข้ามาในกรอบเขตโทษออกมาชกบอลลูกนี้พอชนะทิพย์ดูอยู่หรือเปล่า โอ้แล้วมองลูกนี้บอลไปชนเสา
โอ้โหแล้วให้เขาเปิดแบบนี้นะครับได้เล็งด้วยครับทางอาชิซึกะแล้วเรียวเจอมันโขกได้ทิศทางดีด้วย
มาที่ เซจิกุจิแล้วเปิดเข้ามาลูกนี้โอ้โหติดเซฟ
คนนี้ครับเซกิกุชิแล้วเปิดเข้าไปโอ้โหได้โฉบขึ้นก่อนอย่างดีที่ซูเกโนะที่เซฟช่วยคอนซาเล่ไว้อีกแล้วครับ
เซนไดแล้วมีโอกาสซัดด้วยขวาลูกนี้สุดสวยเลยครับ2-0ครับโอ้โหจบคมกริบเลยครับ
แล้วแนวรับเนี่ยยังจัดกระบวนกันไม่ทันแล้ว โอ้โหไปพลาดกันง่ายๆเลยครับ
สุเกโนะผู้รักษาประตูของซัปโปโร สวิตช์บอลออกมาขวาครับโอ้ให้บอลลูกนี้ได้สวยแล้วมีโอกาสหลุดเข้าไป ยังอ่านดีครับ
แล้ว แปะเข้าไปข้างในนะครับโอ้โหนิดเดียวนะครับ
2ประตูที่โดนเนี่ยต้องบอกว่า เหลือรับประทานเนี่ยยิง โอ้โหยิงเบียดเสาทั้ง2ลูกเลยครับ
โดนประกบติดเลยเรียวเชอร์มัน
กลับมาที่ซูเกโนะ ออกขวาแล้วเปิดตัดเข้ามาถึงตรงนี้มีโอกาสได้มงโดนไม่เต็มแล้วครับจังหวะขึ้นของอากาซากิ ทากามิเนะคืนกลับให้กับซูเกโนะเลยครับ เดี่ยวแน่นตั้งแต่ครึ่งเวลาแรกแล้วนะครับ แบ็คขวาของเวลกาตาเซนได ซูกิโนะบอลต้องเคลื่อนที่เร็วแล้วครับซูกิโนะ เลือกบอลยาวๆเป้าหมายคือเจโบสรอย ซูเกโนะ เปิดบอลยาวๆมาในแดนของสว่า คืนให้กับซูเกโนะ ซูเกโนะ ออกมาที่ลูกครับถึงบอลแล้วครับเอาชัวเล่นกับซูกิโนะ ใช้เหลี่ยมตัวบังแล้วทดเวลาธนากะเปิดบอลโค้งเข้ามาในกรอบเขตโทษ เบาไปนิดนึงครับแต่เข้ามือซูเกโนะครับ ธนากะเปิดด้วยซ้ายไปในกรอบเขตโทษติดเจโบสรอยครับแล้วผู้ตัดสินครับเป่านกหวีดจบเกม